ไปดูอาชีพอีกอาชีพหนึ่งแหม
ครับ
พูดแล้วผมก็อยากทานขึ้นมาทันที
อืม
เป็นเกี่ยวกับชะอมฮะเขาเรียกว่าชะอมสู้โควิดครับ
หือ ครับ
สร้างรายได้เนี่ยเดือนละ
ยังไงครับ?
หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อไร่นะครับให้กับเกษตรกรปลูกชะอมปลอดสารพิษที่จังหวัดอ่างทอง ที่ตำบลโพรังนกอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองเกษตรกรผู้ปลูกชะอมปลอดสารพิษเจ็ดสิบเอ็ดรายครับรวมกลุ่มกันเป็นกลุ่มแปลงใหญ่ชะอมแล้วก็จัดตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ชะอมตำบลโพรังนกจากนั้นก็รวบรวมชะอมนะครับไปขายตามห้างสรรพสินค้าแล้วก็ที่ตลาดไทยโดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง มีรายได้ต่อไร่เนี่ยเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทที่ตัดหมุนเวียนทุกสามวันนะครับโดยการนำชะอมที่ตัดยอดแล้วเนี่ยมัดกำ กำหนึ่งหนักประมาณสามร้อยกรัมครับในราคากำละสิบสามบาท ในแต่ละวันเนี่ยจะได้ชะอมปลอดสารพิษ ห้าร้อยถึงหกร้อย กรัมด้วยกันเพื่อที่จะรวบรวมส่งไปขายในจุดต่างๆครับ นายพลบขำวิไลครับเป็นประธานวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ชะอมตำบลโพรังนกเล่าให้ฟังว่าตอนนี้เนี่ยเน้นชะอมปลอดสารเลยครับเนื่องจากว่าทางกลุ่มเนี่ยได้รับความอนุเคราะห์จากตลาดไทยให้แผงเรียกว่าเป็นแผงผักรวมใจครับซึ่งผักที่นำไปขายก็ต้องเป็นผักปลอดสารพิษเท่านั้น ราคาขายที่หน้าแผงเนี่ยขายอยู่ในราคาสิบแปดบาท จากนั้นก็จะคืนให้กับสมาชิกในราคากำละสิบสามบาทซึ่งสูงกว่าขายให้กับพ่อค้าคนกลางถึง สามถึงสี่ บาท ในอนาคตครับได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานเกษตรจังหวัดอ่างทองจัดทำห้องเย็นมีโรงงาน จี เอ็ม พี เองครับก็ทำให้การรวบรวมชะอมเนี่ยตอนนี้สูงขึ้นเป้าหมายก็ประมาณ สองพัน กรัมต่อวันครับนี่ไปฟังเสียงประธานดูฮะ
ณตอนนี้เราก็เป็นโอกาสดีที่เราได้ บริษัทที่ว่าจัดซื้อเราเป็นประจำเราต้องมีการส่งเป็นประจำทุกวันโดยเบื้องต้นตอนนี้เฉลี่ยวันหนึ่งอยู่ประมาณหนึ่งร้อยกรัมสำหรับส่งที่บริษัท เพราะบริษัทเนี้ยเขาเอาไปเพื่อเอาไป บรรจุแพ็คของเขาแล้วก็วางจำหน่ายตามห้างสรรพสินค้าเพราะฉะนั้นเป้าหมายในอนาคตเนี่ยอีกไม่เกินสองเดือนข้างหน้าเนี่ยเราจะต้องรวบรวมของสมาชิกเราทั้งที่ปลอดสารและไม่ปลอดสารให้ได้อย่างน้อยวันละ สองพัน กรัมเพื่อเอาไปจำหน่าย เพื่อสร้างราคาผลตอบแทนให้กับสมาชิกเราให้ดีขึ้นกว่าเดิม จากปัจจุบันที่ถูกกดขี่จากทางด้านพ่อค้าคนกลาง อันนี้คือเป้าหมายหลักของการ ตั้งกลุ่มขึ้นมา